สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Undawn Server Global นั่นเองนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอด สามารถสร้างบ้านครับของเล่นกับเพื่อนได้มีภารกิจลงดันนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เราไม่ต้องได้สิทธิ์ทดสอบเราก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวแนะนำวิธีการสมัครเกมเบื้องต้นนะครับแล้วก็พาไปดูบรรยากาศในเกมกันครับก่อนที่จะไปดูวิธีการสมัครเกมนะครับก็คือใครที่ติดปัญหาเรื่องไม่สามารถดาวน์โหลด patch ได้ต้องเปิดในส่วนของตัว วี พี เอ็น ยู เอส ด้วยนะครับผมถ้าเข้ามาถึงหน้านี้ได้แล้วก็ปิดได้เลยนะครับประมาณนี้นะวิธีการสมัครเกมนะครับกดตรงกลางขึ้นมานะครับมันจะมีสองวิธีด้วยกันนะครับหลักๆเนาะก็คือสมัคร ไอ ดี กับเกมนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับตอนนี้ก็มีสองตัวเนาะ Gmail นะครับแล้วก็ Twitter อันนี้แล้วแต่เลยจะใช้แบบไหนถ้าสมัครด้านบนนะครับก็ตรงนี้นะครับใส่อีเมล แล้วก็กด send นะครับให้ส่งโค้ดไปที่อีเมลนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านสองช่องแค่นั้นแหละแล้วก็กด sign in นะครับเรียบร้อยเนาะหรืออีกวิธีหนึ่งง่ายสุดนะครับกดตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวตัวนี้นะครับแล้วจะมีอีเมลให้เลือกนะครับว่าเราจะใช้อีเมลไหนล็อกอินเนาะพอเลือกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของประเทศนะครับแนะนำให้ตั้งเป็นอ่า United States นะครับหรือว่า ยู เอส เอ นั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลย นี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวประเทศเนาะนี่ครับ United States นะแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับเลือกไปเลยนะครับให้อายุเกินประมาณยี่สิบขึ้นไปก็ดีนะอันนี้ผมก็เลือก สุ่มๆไปนะครับเกิดสัก สองพัน แล้วกันนะ อ่าแล้วก็กดยอมรับทั้งหมดแล้วกด confirm นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้เนาะอ่าวิธีการใช้ในส่วนของตัว Gmail ครับมันจะง่ายที่สุดแล้วในการล็อกอินนะครับ เนี่ยถ้าได้แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วตรงนี้ผมไม่ได้ต่อ วี พี เอ็น อะไรแล้วนี่ครับเราจะต่อ วี พี เอ็น แค่ตอนโหลด patch ถ้าสมมุติว่าใครที่โหลด patch ไม่ได้เนาะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศในเกมเลยนะครับผมเปิดโหมดโฟกัสเกมแล้วการแจ้งเตือนต่างๆจะได้ไม่เด้งเข้ามานี่ครับก็มาเริ่มกันเลยตัว Server Global จะไม่มีภาษาไทยนะครับภาษาไทยมีแค่ของทางค่าย Garena นั่นเองท่านผู้ชมครับนะถ้าแนะนำจริงๆตอนเปิดให้บริการตัวเต็มก็เล่นของ Garena ก็ได้ถ้าอยากเล่นภาษาไทยนะครับ อ่าภาพสวยตามท้องเรื่องเลยท่านผู้ชมครับ อืมผมก็ เล่นตัวละคร ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับเราไม่เล่นตัวละครผู้ชายนะเราไม่อินนะครับ อันนี้การปรับแต่งเนาะเดี๋ยวลองปรับแต่งหน้าน้องเขาหน่อย ผมเลือก preset แล้วกันนะครับมันจะง่ายดี อืม ผมว่า preset ที่อุ้ย เอางี้เลยนะครับแล้วก็กด next นะครับไม่ต้องอะไรเยอะนะครับจริงๆสามารถปรับพวกโครงหน้าคิ้วตาจมูกปากนะครับตรงเนี้ยสามารถปรับได้นะครับส่วนใหญ่เกมทั่วไปจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะณตอนนี้นะครับแล้วก็เตอร์เกมนะครับใส่ชื่อตัวละครไปได้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะเดี๋ยวลองว่ายน้ำให้ดูครับ บอกเลยว่ากราฟิกดูอลังการงานสร้างมากสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ นี่ถือว่าดีนะตัวนี้จะไม่มีภาษาไทยนะครับภาษาไทยจะมีแค่เวอร์ชันของ Garena นะครับที่บอกไปเนาะ Garena จะเปิดเซิร์ฟเวอร์โซนเอเชียนะครับส่วน Global ก็จะเป็นของค่าย Tencent เปิดให้บริการเองนั่นเองนะครับผมเป็นค่ายเดียวกับ พับ จี Mobile นั่นเอง โอเคเรามาเล่นกันเลยนะ เนี่ยกราฟิกก็คือ
Find something in
สุดจัดท่านผู้ชม สวยไหมก็สวยตามท้องเรื่องนะครับ
Hopefully.
มาเลยกันต่อเลยครับผม มาทำการเก็บในส่วนของตัว นี่ครับ รูทของก่อน มาแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าเวอร์ชั่นไหนโทรศัพท์ผมก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด ครับไอ้ แต่ก็ภาพสวยอยู่แล้วนะครับ เหมือนกันทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดในไทยนะครับ ที่ทดสอบอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Android นั่นเอง สำหรับ Global นะ
The scavengers haven't cleaned this place out yet.
มาครับ เราจะเล่นแบบรวดเร็วเลยนะครับ ปึ๊บ ได้ของแล้ว วิ่งไป วิ่งไป นี่ครับ ได้แอนติบอดีมาแล้วนะครับ กดใช้เลยแอนติบอดี
These'll be useful later.
เรียบร้อย แต่ทีนี้ดูลูกศรดีๆนะครับ จะเล่นเกมนี้มันสอนค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าอย่างงงลูกศรแค่นั้นแหละ ถ้างงก็จะ นิ่งๆแบบผมนะ คือนิ่งไปบางทีงงนะ หาลูกศรไม่เจออะไรแบบนี้นะผู้ชม ไปครับ
Thanks, Hermia.
ไปด้านหลัง ไปด้านหลัง มา วิมาแล้วของ ของแรของแร มาครับ เติมลูกกระสุน จัดไปอย่าให้เสียนะครับ อันนี้อ่าลืมบอกไปนะนี่เปิดกราฟิกสุด เท่าที่มือถือผมเปิดได้แล้วนะครับ มา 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 นี่แน่ ยังไงวัยรุ่น
Gunshots will attract more zombies.
ยังไงวัยรุ่น <laughs> สบายดีไหม
Slow down.
ชิลๆแบบ easy นะ เนื้อเรื่องตัวเกมเริ่มต้นเหมือนกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน
That's a junkyard. Looks dangerous.
ไปไหนเอ่ย มาทางนี้
Filled with zombies. I have to try my luck at the junkyard.
มีมอเตอร์ไซค์เลยหรือเปล่าวะ อ๋อ เราต้องเข้าไปลุยในนี้ใช่ไหม หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์เลยผมก็ลืมแล้ว เข้ามาลุยในนี้ก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์เข้าเมือง นะครับ ลองดูครับ เรียบร้อยกันแล้ว
I can't believe this thing still works.
นะเปิดแฟลชหน่อยนะครับ ไฟฉาย มา มันต้องโดนนะ มันต้องโดน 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 เอาซองอัด เอาซองอัด ซองอัด เอาซองอัด เหมือนมีตัวละครวาร์ปมาโผล่ตรงข้างหน้าเลยเหรอ มันเกิดหน้าหรือมันวาร์ปมาเนี่ย ลูกพี่เกิดข้างหน้าหรือลูกพี่วาร์ปมา หุ่นยนต์นะครับ จัดการจะให้เหลือครับ เก็บมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์ของเรานะ
Zombies in here than I expected.
โอเค
Decent gun.
ทำการรูทของก่อนนะครับ เอาเฮ้ย โห จริงๆสามารถยิงแบบนี้ได้นะผู้ชม เดี๋ยว โอเค นี่ครับ แม็กก็จะขึ้น
A spark plug. Looks like it still works.
ไปไปไป ไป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 ที่มอเตอร์ไซค์
Maybe I can find some tools.
ใช่ปะเดี๋ยวเอายังไม่ใช่นะครับ เราต้องไปด้านหน้าอีกนิดนึง ผมรีบครับ ผมรีบ ผมรีบ เราต้องมาตรงนี้อีกนิดนึง ของยังไม่ครบ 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 นี่ครับ โอ้ ติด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 
I still need gas.
โอเค เรียบร้อยครับ
Let's take a look around.
มาตรงนี้อีกอันนึง หยิบถัง เรียบร้อยครับ น่าจะหมดแล้วแหละ
I have a
เราปีนทางนี้เลย
feeling about this place.
นี่ แล้วก็
ASAP.
ทำการซ่อมนะครับ เพื่อที่จะได้มอเตอร์ไซค์เป็นของเรานั่นเอง easy ครับ ทีนี้เราก็วิ่งออกด้านนอกเลยนะครับ
Best place to ride. Let's keep moving.
ไปกันครับ นี่ครับ ขี่รถอย่างเท่ออกมาจากในส่วนของตัวเมืองซอมบี้แล้วนะครับ เราจะเข้าไปเมืองกลางนะครับ อะไรประมาณนี้นะ เราสามารถกดอ่า skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ ทำการข้ามนะ แต่ทำไมตัวละครเราอยู่ตัวนี้วะ เอาอยู่หน้าเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้มันมืด เออ ก็ว่าอยู่ทำไมตัวละครเราอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมคุยอ่า เอ็น พี ซี ด้านหน้าด้วยนะ เริ่มสว่างมาทีละนิดนะครับ เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่เราอยู่นะครับ คอยรับคงรับ quest รับภารกิจต่างๆนะครับ น่าจะเป็นเมืองหลักเลยแหละนะครับ แล้วก็แผนที่อย่างที่บอกเกมนี้มีแผนที่ค่อนข้างใหญ่นี่ครับ World Map ดูดิ นะ แล้วก็ที่แนะนำนะครับสำหรับใครเล่นเกมนี้นะครับ อย่าลืมวิ่งเปิดในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เป็นรถไฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ teleport ไป teleport มาอะไรแบบนี้นะครับ บางอันก็ถ้าเป็นดันแบบนี้ ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ มันปลดล็อกที่เลเวลสิบหกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันจะเข้าไปปลดล็อกได้เลยนะครับ เข้าไปคุยเฉยนะครับ เราจะสามารถ teleport ตามจุดต่างๆที่มันขึ้นมาได้นะเนี่ยจุดนี้ นะครับ จุดนี้จุดนี้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าวิ่งเปิดก่อนนะเออหรือค่อยๆเล่นไปก็ได้นะครับ เดี๋ยว quest ไปถึงเราค่อยเปิดก็ได้นี่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ